ว ผีมาแล้ว ว้า อืมทุกคนนี่คือรถ ผมชอบตัวไหนอ่ะตัวนี้แล้วกัน อุ้ย ทหารผ่านศึกมาแล้วนี่ไง เดี๋ยวรีวิวกัน เฮ้ยรถตก นี่นี่คือของเล่น มารีวิวโซนนี้ดีกว่านี่ ทุกคนกดโจสัตลุ มา ประกอบนี่นี่นี่ กล้องอ่ะ เอาเฮ้ย กล้องหายทุกคน เอากล้องหาย เอาสวย กล้องหาย กล้องหายเอานี่นี่เจอแล้วเจอแล้วไปทางนะ นี่เนี่ยก็โจโคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่โคตรอันตราย นี่คือเงินเก็บ นี่คือหนังสือ ใครชอบอ่านหนังสือบ้างเดี๋ยวผมไปทำโพสดีกว่า และนี่คือเหรียญกีฬาของผมนะครับเป็นไง โคตรเยอะมีรูปโลกด้วยตรงนั้น แล้วก็มีเอ่ออะไรเนี่ยรูปโลกคูณสอง ที่ใหญ่กว่าเดิม นู่นมีกระปุกออมสินโต๊ะทำงานมีบัตรอะไรพร้อม มีโต๊ะก็ไม่ได้มีอะไรมากมีพัดลม มีเอนี่ห้าดาว ไม่ใช่ประหยัดไฟ นี่ ทุกคนรู้จักอารัน เออโลอันดาวไหม นี่ผมมีแม่มดมีชั่วโมงผีมี มีอะไร เหนื่อย แต่ก็ยังมาลงคลิปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามด้วย นี่มีแผนที่ประเทศทุกคน นี่ประเทศบอย ประเทศผมนี่ นี่ประเทศผมนี่นี่นี่ เห็นปะ กล้องไม่รู้มันชัดหรือเปล่านะ นี่นี่นี่ ซูมซูมกัน และนี่คือประเทศเรา นี่ ก็ห้องผมก็มีแค่นี้เดี๋ยวลองไปนี่โอ๊ย มีเครื่องฟอกอากาศที่ มีนี่แล้วเดินมาก่อนทำไมไม่เดินมาทางรีวิวเนี่ย ก็มีตู้รองเท้าใส่อะไร นี่ห้องครัว ก็มีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมาก นี่มี ห้องน้ำก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมีถังขยะ แล้วก็มีไอ้ที่มัน มีโต๊ะกินข้าวมี มีหมาล่า นี่ อะไรอะไรอะไร แล้วก็มีทีวี ที่สามารถดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ดู Disney ได้ดูอะไรได้หมด ทีวีทันสมัยมากนะ นี่รีโมทรีโมทแล้วก็มีเฮ้ยอยากอยากแอบกรอกโค้ด มีทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบทั้งสามร้อยเลย แล้วก็อย่าลืมไป เข้ากลุ่มนี่ด้วยนะเข้ากลุ่ม เอ้ยเห็นหมดแล้วชุดนอน อย่าลืมไปเข้ากลุ่มเอ่อ พี เอส เค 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 ใน Roblox ด้วยนะครับผม ไปเข้าด้วยเดี๋ยวผมจะแจก Robux ใครที่เข้าคนแรกจะให้ กี่สิบ Robux อะจะให้สิบ Robux สิบ Robux นะ ให้สิบ Robux เอาไม่เอาจะเอาไม่เอา เอาไม่เอาครับผม เอาไม่เอาครับผม นี่เอาไม่เอาเอาไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอา ก็มีอันนี้ ดีก็เรียบร้อยพร้อม นี่โคตรเท่ ห้องนอน พ่อกับมาม่า ป้าป๋ากับมาม่ามีเตียง มีแพด เฮ้ย เฮ้ย ใครครับเนี่ยจำได้ไหมที่เคยเปิดคลิปจำได้ไหม สวัสดีผมกลับมาแล้วแยวโอ้ยเฮ้ยกล้องปิด <laughs> โอ้ยคาปิบาร่าตก นี่ทุกคนมีห้องลับด้วยที่จริงมันทะลุไปกันได้นะรู้ว่า แต่ว่าเอาเราเอามาปิดไว้ใช่ไหมป่ะที่จริงมันทะลุไปกันได้ ไม่ได้หรอกพูดว่าเหมือนกันแหละ มีตู้มีตู้เสื้อผ้า มีอะไรพร้อม เออก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ สำหรับคลิป เอ้ยสำหรับ vlog รีวิวบ้าน ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่วิวก็สวยอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูวิว นี่วิวเห็นรถไฟฟ้า เห็นรถไฟฟ้ามี อะไรด้วยโอ้ย นี่ ผมจะเอา ฝาม่านมาเลยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยถ้าฝาขนาดเนี้ย เดี๋ยวให้ดูระเบียงนี่ เดี๋ยวเปิดระเบียงไปดู นี่เป็นไง วิวโคตรสวย วิวโคตรสวยนี่ผม นี่ เป็นไง for you for ฉันคือมาสเตอร์ก็มีร้านขายของกินแถวนี้ย่านเป็นร้าน เออย่านขายของกินครับนี่ใครเคยกินขนมนี้บ้างอร่อยนะ ไปลองไปลอง นี่เป็นไง แล้วก็เดี๋ยวไปทาไปดูวิวห้องนี้ ก็เป็นวิว ตรงนู้นอ่านไปดูตรงนู้นก่อน ตรงนู้นดูยังดูไม่ได้นะครับแม่ทำงานอยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปโพสไปให้ดู เดี๋ยวถ่ายโพสไปให้ดูนี่ นี่มีร้านค้าแถวนี้จะเป็นย่านของกินนะถ้าเดินซ้ายไปก็เป็นย่านของกิน เป็นซอยที่มีคนเคยชน ชนมาแล้ว เห็นปะกล้องไม่เห็นนะกล้อง เห็นป่ะทุกคน นี่จากละออุทิศ จากละออุทิศละอ อุทิศนี่ นี่ เฮ้ย ก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เดี๋ยว เอ้ยอีกอย่างหนึ่ง ทุกคน โอ้ยโหกระดูกหัก นี่ทุกคนเป็นไง คือจับฉลากได้ของเป็นของครูนักศึกษามา โอ้ยก็ขอบคุณนักครูนักศึกษามาได้อย่างครั้งนี้นะครับ เนี่ยเป็นไงใคร เบบี้ทีตาเล ของจริงนะ ครูคอนครูจะ confirm จากครู นี่เป็นไง